ค่ะ หิว
จะดึงเราไปมีเรื่องก็อย่าไปยุ่งกับเขา ปฏิเสธเลย ที่มันชัดเจน ป้าถอนเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวแต่งงานเนี่ยนะ เดี๋ยวงานแต่งผมจะไปรับป้าถอนมาด้วยนะ โอเคไหม มานั่งไฟ เดี๋ยวป้าถอนเด้อ อย่าเห็นหน้ารักไทยเขานะ
ค่ะ อันนี้เคี่ยวข้าวเหนียวใส่นมให้มันกินนะคะ <laughs> ดู กินจะกินแบบใดนะนี่ มันคนละถ้วยแล้วมันยังญาดกันกินอยู่นะ เอาลูก นี่คนละอันนี่ลูกนี่ อันนี้ ค่ะ หิว หิว
ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร เพราะที่เป็นประเด็นอยู่ก็ไม่อยากจะเริ่มฟื้นขึ้นมาให้มันเป็นกระแสไร้สาระ อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งก็เป็นห่วงหลายๆ คน
ค่ะ กินให้อิ่ม เดี๋ยวได้นอน อันนี้ก็สิให้ตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ
ผู้ใหญ่ใจกระดอนเลย ผู้ใหญ่ใจดอนนี่เขาแบบลงทุนไหม ลงทุนไหม
พี่เลี้ยงอยู่ไส ไอ้บิ๊กอยู่ข้างหน้าบ้านนู้น
แบบอลังการงานสร้าง
เคี่ยวข้าว
ว่า
ทีแรกคิดว่ามันสิบ่กินนะ
คุ้มค่าอะไรกับเขา
ค่ะ อันนี้ก็เลย ใส่นมให้มัน มาเมื่อแรกใส่ตับ เดี๋ยวใส่ตับ อันนี้เลยเคี่ยวข้าวเปล่าๆ ให้มันกินนะ ถ้าเคี่ยวข้าวนี่มันสิกินนะคะ แต่ข้าวเปียกก็ต้ม แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ให้กินข้าวเม็ดนะ ค่ะ ประมาณ 2 เดือนนี่แหละ หนูก็สิได้เอาเริ่มหยาบๆ ขึ้นนะ ให้มันกิน แซ่บ เขายังบ่ทันได้รู้จักกินไง แต่มาเมื่อแรกบ่กินนมได้ เพราะว่าเขาเคยดูดนมแม่เขาเนาะ บัดนี้เรามากินแบบใส่ท้ายถาดแบบนี้ไง เขาก็กินบ่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยกินเป็นแล้ว <laughs> โน่น อันสีดำนี่เขาเอิ้นอีหยังก็กาแฟดำเนาะ เอากาแฟบ่ได้สิเอาอีจัง ค่ะ แซ่บเนาะ หมดแล้ว เก่งมาก อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน อ่ะ เอาตัวดำบ่ได้กินมันนี่ <laughs> ย้ายจานเลย ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่งลูก ย้ายฝั่ง <laughs> เอาย้ายฝั่งมา <laughs> เอาแย่งกัน แย่งกัน เบิดจักกล่อง มื้อนี้เบิดกล่องหนึ่ง สิให้กินมื้อละกล่อง ไหนเลยกี่กล่อง แต่หมอบอกกินเยอะขี้เยอะ ล้างปาก จะเข้าตู้เย็นไว้ ของกินก็ได้นะ แซ่บไหม น่า อิ่มแล้วบาดนี้เนาะ <laughs> พุงกางอะญะเลยนะ ค่ะ จักสิเลี้ยงแบบใด หนูก็เลี้ยงแบบนี้ละ หมาบ้านเฮา คันทันได้ลูกมันมา เฮาสิเคี่ยวข้าวให้มันกิน ถ้ากินแต่นมมันก็สิบ่อยู่ท้องเนาะ มันก็สิร้องหิวอีกยามคืนนะ กินข้าวแล้วก็นอนสอดแจ้งเลยได้บัดนี้ ค่ะ เป็นยังไงลูก อิ่มหรือยัง ตัวใหญ่แล้วเด้อ อันนี้แค่เดือนกว่าๆ เว้ย 10 กว่ามื้อ 20 กว่ามื้อเนาะ ประมาณ 20 อิ่มแล้ว แน่น <laughs> เดินขาถ่างเลยคุณแม่ กินเยอะ ค่ะ อิ่มแล้ว ไปนอนบัดนี้ เดี๋ยวก็สิพากันไปนอนนะ บ่ได้ปากเปี้ยนนะ โอ้ย หมดเลย โอ้ ดูนะ ดูท่าเดินนะ <laughs> ไป ออกไปข้างนอกพู้นลูกมา ออกมานี่มา มานอนมา มาเร็ว มาพี่ มาเร็ว มานี่มา มานะ มาเร็ว มาเร็วพี่ เร็ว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  กินหลายแล้ว มาพี่ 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 พี่ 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 มาเร็ว ไปนอนไป ไปนอนไป มาเช็ดปากเลยลูก ไปนอนไป อุปกรณ์ล้างเห็ด <laughs> มีแต่อุปกรณ์ล้างเห็ด ยังไม่อิ่มอีก มาอะไร อิ่มแล้ว เดินไปเดินมาแล้ว <laughs> นี่ อ่ะ จะเอ นี่ หน้าดำแพ้แว่เลย เอาละ เงยหน้า ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ